สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ว่าผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT กับการรีวิวสินค้าในเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวสินค้าอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าจะมาแจ้งนะครับ จำหน่ายนะครับ ตู้มิดโลที่เป็นตู้โชว์ของผมเองนะครับ ซึ่งตู้มิดโลตัวเนี้ยเป็นตู้ 12 นิ้วนะครับ ผมแม่เหล็ก 180 นะครับ จะเป็นตู้จะเป็นดอก driver นะครับ driver 3ดอกข้างบนนะครับ จะเป็นดอก driver 3ดอกนะครับ ก็คือจะมีตูดเสียงแหลมนะครับ ใส่มาข้างหลังนะครับผมก็คือตู้ลูกนี้ยกไปเลย ไม่ต้องใส่แหลมแล้วนะครับเพราะมีแหลม driver อยู่3ดอกแล้วนะครับ ก็คือเอาไปตู้ใบเดียวจบเลยนะครับ ซึ่งผมว่าอยากจะปล่อยนะครับ เพราะว่างานมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็ที่ผมใช้งานล่าสุดนะครับ ก็เป็นงาน ลากพระนะ ก็เดือน ตุลาเดือนพฤศจิกาตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาปีใหม่ ผมก็ตั้งเอาไว้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะใช้ ผมก็ไม่ได้ใช้อีกนะครับ เพราะว่าติดช่วงโควิดนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะปล่อยนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าใครเอาไปทั้งตู้นะครับ คือทั้งตู้ทั้งดอกเลยนะครับ ก็ผม ปล่อยนะครับ ก็ตอนแรกกะว่าจะปล่อยราคาแบบ เน็ตๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ดอกลำโพงเนี่ยนะครับ คู่หนึ่งจะอยู่ที่ 7,500 นะครับ 7,500 นะครับ คูณ 3 ลูกค้าลองคิดดูอยู่ 20,000 กว่า นะครับ เฉพาะดอกนะ 20,000 กว่านะครับ ยังไม่รวมแหลมนะ แหลมที่เป็นตูด driver นะครับ ตูด driver ผมซื้อมาใส่เองนะครับ ก็เฉพาะดอกอยู่ 20,000 กว่าที่เป็นมือหนึ่งนะ ทีนี้ตู้ผมใช้ไม้ไป2แผ่น นะครับ ตู้ลูกนี้นะใช้ไม้ไป2แผ่นแผ่นละ900 บาท ทีนี้จ่ายค่าช่างไปอีก 1,000 บาทนะครับ ก็อยู่ประมาณ 1,700 นะครับ โอ้ไม่ใช่ 1,700 9 9 9 2 18 18 19เดี๋ยวอยู่ 1,900 นะครับ คือรวมน้ำมันอะไรแล้วนะครับ ตีว่าอยู่ประมาณ 2,000 ตีว่าตู้ใบเนี้ยนะครับผมจ่ายไปนะครับ คือแบบเน็ตๆเลยนะ คือตีเลยอยู่ประมาณ 25,000 ตัวลูกนี้นะ หมดไปประมาณ 25,000 ยังไม่รวมค่าสายไฟค่านู่นค่านี่อีกนะครับ มีไฟด้วยนะ ขอบๆเนี่ยนะครับ มีไฟด้วยนะครับผม ก็ตีประมาณ 25,000 นะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะขายสัก 20,000 นะครับ ทีนี้กะ ว่าถ้าใครแยกนะครับ ก็ผมว่าอยากจะขายเฉพาะดอกนะ คู่ละ 4,000 พอนะครับ ถ้าใครเฉพาะดอกนะ คู่ละ 4,000 นะครับผมคือใครอยากจะได้ดอกนะ คือผมขอคิดแค่คู่ละ 4,000 นะครับ ลองเช็คดูนะ 12 นิ้วโครงหล่อ 12 นิ้วโครงหล่อ ไว้ 3 นิ้ว แม่เหล็ก 180 นะครับ ตัวเต็มนะ นี่เป็นตัวเต็มงานโมนะครับ อันที่เป็น driver มันจะมีประกันให้ตลอดใช้งานนะครับผม แต่ว่าไอ้พวกที่ไม่ใช่ driver เนี่ย พวกนี้มันจะอีกเจ้าหนึ่งนะครับ มันจะไม่มีประกันนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าแม่เหล็กจะหนากว่า อันนี้แม่เหล็ก 20 อันนี้แม่เหล็ก 25 นะครับผม ซึ่งมันจะได้โทนคนละโทนกัน ผมจับมาใส่ในตู้เดียวกันนะครับ เสียงมันจะ match กันพอดีนะครับผม ซึ่งถ้าใครอยากได้ทั้งตู้นะ ผมขอราคา 15,000นะครับผม มายกได้เลย ร้านผมอยู่ตำบลหันเทาอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ ใครมาไม่ถูกอะไรยังไงก็โทรหาผมนะ 084-964-4001 นะครับ จ่าย 15,000 ยกไปเลยนะครับ ตู้ใบนี้นะครับผม หรือว่าใครอยากจะแยกเอาเฉพาะดอกนะครับ ผมขายคู่ละ 4,000 นะครับผม คู่ละ 4,000 นะตัวเนี้ยนะครับผม ขายคู่ละ 4,000 นะครับ ใครสนใจนะ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ 084-964-4001 นะครับ คู่ 4,000 นี่คุ้มแน่นอนนะครับ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปยกใหม่ก็ได้นะครับ ใช้ไว้เดิมเปลี่ยนแค่เปลี่ยนผ้าใหม่ได้นะครับผม หรือว่าอยากจะให้ผมเปลี่ยนผ้านะครับ ผมก็มีช่างอยู่นะครับ แต่ว่าลูกค้าต้องออกค่าผ้าค่าอะไรเองนะครับผม ไว้มันยังดีอยู่นะครับ ไว้ใช้ได้ทุกตัวเลย ดอกลำโพงใช้ได้ทุกตัวนะครับ แต่ว่าผ้ามันอาจจะดูเก่าๆนิดนึง เพราะว่าผมตั้งเอาไว้ใต้ถุนเนี่ยนะครับ มันโดนแดดบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้หน้ามันสีมันจืดๆลงไปนะครับ หรือว่าจะพ่นสีหรือว่าลงแลกเกอร์ทับไป มันก็สวยกลับเหมือนเดิมนะครับ ก็แจ้งไว้นะครับผมก็ 15,000 นะ ใครอยากได้ก็มายกไปเลย ตู้ลูกนี้นะครับ หรือว่าอยากได้จริงๆนะครับ งบไม่พออะไรไงก็ต่อรองกันเข้ามาได้นะครับผมตัวนี้นะคุ้มแน่นอนนะครับ ลูกค้าเอาไปคือต่อได้เลยเป็นตู้มิดโลนะครับ ใบนี้นะผมใช้รีวิวด้วยใช้ออกงานด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับ นับงานยังไม่ถึง 5 งานด้วยซ้ำนะครับนะลูกนี้ผมเอาออกงานนะ ยังไม่ถึง 5 งานด้วยซ้ำแล้วก็เอาเปิดที่บ้านไว้รีวิวอะไรพวกนี้แต่ผมมีลำโพงเยอะนะ ผมไม่ได้เปิดเลยนะครับนู่นตู้ 32 นิ้วก็มีนะครับผมมิดโลนะครับนู่นมีตู้ sub อีกนะครับ ข้างหลังผมก็อีกเยอะนะครับตู้ 18 นิ้วนะครับผมก็ยังเยอะนะครับ แล้วก็มีที่ร้านอีกนะครับ ฟังไม่ทันนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ผมก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมขายแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ โอเค ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ สวัสดีครับ